สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำๆครับ มื้อนี้ก็ลงมาเบิ่งท่งครับผม ทุ่งนา ข้าวปลูกข้าวครับผม ข้าวกำลังจะพอเกี่ยวแล้ว ข้าวนาปรัง ไงคิม แคน สนุกไหมเล่นน้ำ ครับ อากาศร้อนพาลูกมาหาเล่นน้ำครับผม โอ้ ปลาปีนี้จะหลายครับอยู่ดิ ปลาธรรมชาติครับผม ทุ่งข้าว สวยๆครับ ไร่ละตันจะได้บ่ปีนี้ คือว่าราคาพอฟังอยู่ดอปีนี้ครับผม พาชมทุ่งครับ บักสีดากำลังจะเกิดออกหมาก สีดา บรรยากาศสุดยอดนะครับผม เย็นชุ่มชื่น โอ้ ข้าวก็งามคักครับปีนี้ หนาตึ๊บ เฮ็ดข้าวทุกมื้อนี้สบายครับผม ใช้เทคโนโลยี หว่านปุ๋ยก็ใช้โดรน ฉีดพ่นก็ใช้ อันก็ใช้โดรนครับ โดรน โดรน ฝั่งทางนี้กำลังจะแตก ช่วงค่ำเขาคนไปนาหลายครับผม เที่ยวไปนาหลาย ไปดูทุ่งนา ฝั่งนั้นเขาเจ้าก็เลี้ยงกุ้งครับ นี่ ตรงนี้สาอันนี้ปลาไหลหลายครับผมนี่ สานี่ปลาไหลเอียน เอียนบ้านเฮาล่ะครับ โอ้ ข้าวงามคักครับ ข้าวงาม ข้าวงาม โอเคครับ